สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครู Kwangtung อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่ 13 หน่วยบ้านเรือนเคียงกัน มีเรื่องอะไรที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ หน่วยบ้านเรือนเคียงกัน เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. ชื่อเพื่อนบ้าน 2. การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน 3. การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 4. การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน 5. การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข 1. ชื่อเพื่อนบ้าน เด็กๆ มีเพื่อนบ้านชื่ออะไรกันบ้างคะ บอกคุณครูได้ไหม ส่วนคุณครูมีเพื่อนบ้านชื่อ คุณครูขวัญ คุณครูอิ๋ว คุณครูมด คุณครูนิด เด็กๆรู้จักเพื่อนบ้านของคุณครูกันไปแล้ว อย่าลืมบอกชื่อเพื่อนบ้านของเด็กๆ ให้คุณครูได้รู้จักกันบ้างนะคะ เรามาอ่านคำคล้องจองเพื่อนบ้านของหนูกันดีกว่าค่ะ บ้านน้อยของหนู ผู้คนน่ารัก ทุกคนรู้จัก ทักทายสวัสดี มีมิตรมากมาย หลากหลายทุกที่ สุขกายเต็มที่ เป็นพี่น้องกัน เห็นไหมคะเด็กๆ เรามีเพื่อนบ้านมากมาย ก็จะทำให้เราไม่เหงา และที่สำคัญเราก็มีเพื่อนเล่นด้วยค่ะ 2. การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้าน เด็กดีไม่แย่งของเล่นของคนอื่นนะคะ เด็กดีต้องมีน้ำใจ เด็กดีต้องไม่แกล้งเพื่อน ผลักเพื่อน และทำร้ายเพื่อนนะคะ เด็กดีจะต้องไม่ขี้งอน เอาแต่ใจตัวเอง รู้จักเล่นกับคนอื่นนะคะเด็กๆ เด็กดีจะต้องไม่มีอารมณ์โกรธ ห้ามปาสิ่งของใส่เพื่อนนะคะ จะทำให้เพื่อนบาดเจ็บได้ค่ะ 3. การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรบ้างคะเด็กๆ เช่น การแบ่งปัน เด็กๆรู้ไหมคะว่า การแบ่งปันหมายถึงอะไร การแบ่งปันหมายถึง การแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง หรือการให้บางสิ่งบางอย่างแก่ผู้อื่น การแบ่งปันขนม การแบ่งปันของเล่น เด็กๆก็คงจะทำได้นะคะ การมีน้ำใจ หมายถึงความจริงใจที่ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักมีความเอื้ออาทร เอาใจใส่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เช่น การจูงคนแก่ข้ามถนน การช่วยเหลือเพื่อนเป็นลมหรือหกล้ม เด็กๆก็คงจะทำได้กันนะคะ 4. การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน มีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่เราต้องทำกับเพื่อนบ้านของเรา สนับสนุนการซื้อพืชผักผลไม้ในชุมชน การช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อให้เกิดความร่มรื่นในชุมชน การช่วยกันเก็บกวาดขยะภายในชุมชน เพื่อให้ชุมชนของเราน่าอยู่มากขึ้นค่ะ การประชุมเพื่อสร้างข้อตกลงเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในชุมชน เห็นไหมคะว่าการมีส่วนร่วมของทุกคนก็จะทำให้ชุมชน บ้านใกล้เรือนเคียง ก็จะน่าอยู่มากขึ้นค่ะเด็กๆ 5. การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนั้น สมาชิกในสังคมจะต้องมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันในด้านต่างๆ เช่น การพึ่งพาอาศัย การให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีความรักความสามัคคี ร่วมมือกันพัฒนาสังคมให้เจริญก้าวหน้า สังคมก็จะน่าอยู่ สมาชิกในสังคมก็มีความสุข มีความสงบ ข้อปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันในสังคมก็มีแค่นี้ เด็กๆทำกันได้หรือเปล่าคะ วันนี้หมดเวลาเรียนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่กับคุณครูคราวหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ